หลังจากที่มีข่าวเรื่องการจับกลุ่มน้ำมันเถื่อนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วมีการยืนยันข่าวจากพลตจดตีจรุนเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงว่าได้รับรายงานจากชุดจับกลุ่มว่ามีคนอ้างตัวเป็นข้าราชการระดับสูงของกรมสรรพสามิตรโทราศัพท์ไปเจรจาขอไม่ให้จับกลุ่มรถคันดังกล่าวนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเยื่ยออาญากรรม ได้เดินทางมาที่กองบัญชาการตาํารวจสอบสวนกลางเพื่อร้องเรียนให้ตํารวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบหรือกองบังคับการปปป,ป,ปตรวจสอบโดยนายอัจฉริยะบอกว่าตนได้รับหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นข้าราชการระดับสูงที่มีชื่อเล่นว่ายุทธเป็นบันทึกเสียงการสนทนากับคนคนหนึ่งที่เป็นคนสนิทของข้าราชการคนดังกล่าวโดยมีข้อมูลได้ว่า เหตุที่ต้องขอให้ช่วยเคลียร์เพราะน้ำมันเถื่อนดังกล่าวเป็นของเจบีมหญิงคนสนิทของยุทธซึ่งเจ๊บีมทําธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อนอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีโดยจะส่งไปขายต่อตามปั๊มน้ำมันขนาดเล็กใน่วนภาคกลางอาทิอย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรีและสระบุรีส่วนรถบรรทุกเป็นของคนชื่อเจ๊มงที่เชื่อมโยงไปถึงยุทธซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังขงบวนการค้าน้ำมันเถื่อนโดยเจ๊มงทําธุรกิจค้าของเถื่อนอยู่ในโซนภาคใต้ามายาวนานทั้งเล่าเถื่อนบุรี่เถื่อน โดยเฉพาะน้ำมันเถื่อนซึ่งจะลักลอบขนมาขายไม่ต่ำกว่า40,000ลิตรต่อวันคิดเป็นมูลค่า80,000บาทต่อวันและสำหรับรถบรรทุกคันที่เป็นของกลางนายอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้ได้หายไปพร้อมกับน้ำมัน40,000ลิตรซึ่งตอนกำลังประสานให้อธิบดีกรมสรรพามิตติดตามเพื่อเอาของกลางกลับมาให้ได้นั่นเนี่ยนะครับมีโทรศัพท์นะครับ จากท่านรองสัมปทามิตรเนี่ยนะครับได้มีการส,สั่งการนะที่ชเลลนชอยุทธเนี่ยครับรองที่ปดีนะครับนะจงให้กับไอต้อนเนี่ยนะซึ่งเป็นพอส่วนกลางที่เป็นมือป่าในการเก็บสวยของภาคใต้ทั่วประเทศนะครับของภาคใต้นะเฉพาะในภาคใต้เนี่ยนะครับเป็นคนที่เก็บสวยไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เถื่อนน uh ้ำมันเถื่อนเหล้าเถื่อนทั้งหมดเนี่ยไอต้อนเนี่ยนะครับเป็นมือขวาของรองที่ปรดีสัมปสามิตรชอยุทธเนี่ยครับนะ เช่นเชยุทธนะครับนะเป็นมือเกตนะครับแล้วก็โทรไปที่สปจวกสปจวกก็คือสพสามิตจังหวัดประจวบคีรีขัน์หลังจากนั้นเนี่ยทางสปจุกก็บอกว่าปล่อยไม่ได้เนื่องจากว่าทางทางหลวงเนี่ยนะครับตำรวจทางหลวงเป็นคนจับนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะครับตัวชื่อต้นเนี่ยนะครับที่เป็นพอนะครับที่ส่วนกลางในฝ่ายปลาปามเนี่ยก็โทรไปที่ชุดจับกลุ่มนะครับชุดจับกลุ่มก็บอกว่าไม่สามารถปล่อยได้เนื่องจากว่าตำรวจทางหลวงไป่พูดจับกลุ่มนะ หลังจากที่มีการเคลียร์ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับทางาตําตรวจทางหลวงเนี่ยก็ได้เอาไอ้ก็ได้มีการส่งมอบรถนะครับน้ำมันที่มีจํานวน40,000ลิตรเนี่ยนะครับให้กับทางสพตว๋วไปก็คือสพสามิตจังหวัดไปนะครับนะ <Fine. S 1> <daunting. S 2> วันนี้ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการส่งท้องที่ตามที่เป็นข่าวนะครับนะสพสามิตนะครับแล้วรถเนี่ยก็ได้มีการหายไปจากสพสามิตจังหวดัดปัตตุกีริขันนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางส่วนกลางของสัามปาระสิทธิ์กำลังลงไปดูว่ารถเก๋งหม,มงเนี่ยนะครับที่ทุกน้ํามันของเครองบีนเนี่ยนะของเจรืบีนเนี่ยนะครับหายไปไหนนะครับพร้อมของกลางน้ํามัน40,000ลิตรแต่ในระหว่างที่มีการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็ได้มีการเก็บน้ํามันตัวอย่างไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นของตำรวจทางหลวงหรือของสัมประสิทธิ์นะครับเอาไว้ไปตรวจสอบว่าไอ้ปริมาณเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นเป็นน้ำมันเถื่อนหรือไม่นะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการผสมสารคาร์บอน ที่มันเป็นใสๆเนี่ยเนื่องจากว่าสารคาร์บอนเนี่ยนะครับพอเวลาที่ใส่ไปแล้วเนี่ยตอนต้นทางคือสองขาเนี่ยมันจะดําพอวิ่งมาระหว่างทางเนี่ยคาร์บอนนี่จะตกตะกอนนะครับมันก็จะเห็นน้ำมันดีเซลลอยขึ้นมานะมันก็จะให้เห็นว่าน้ํามันไอเน,นี้ยเป็นน้ํามันดีเซลไม่ได้เป็นน้ํามันดํานะครับในของกระบวนการเหล่านี้แล้วก็มีการเคลียร์ตั้งแต่เบี้ยใบกาลทางตั้งแต่ต้นทางมาถึงปลายทางคือปทุมธานีนครับวันนี้ก็เลยมาให้ทาง ปอปดำเนินการนะครับสืบสวนสอบสวนแล้วก็เอาปิดกับกระบวนการที่ทั้งหมดตั้งแต่เจ้าของเจ้าของรถนะครับเจ๊หมงนะแล้วก็เจ้าของน้ำมันเถื่อนคือเจ๊บีนนะครับนะแล้วก็คนขับรถชื่อสมบัตินะครับที่ที่เจ๊หมงเป็นคนแจ้งว่าจ้างขับรถมาแล้วก็รวมถึงเจ้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องทุกหมดนะครับก็คือเจ๊บีนเนี่ยเขาเป็นคนทำน้ำมันเถื่อนอยู่แล้วที่ปทุมธานีนะเขามีสองพี่น้องนะครับอีกคนหนึ่งชื่อชื่ออ้นนะครับ อะไรออนลัดผลแก้วส่วนที่บีมเนี่ยเขาเรียกที่บีมปทุมธานีนะก็เป็นบริษัทดัดแต่ผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทล้วกันนะครับแล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยส่งไปขายนะครับในพื้นที่ของภาคกลางนะก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีบ้างนะแล้วก็ส่งสระบ,บุรีด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วกระจายไปตามปั๊มหลอดต่างๆนะผมคิดว่ารองริบดีสัมประสิทธอ่ะชื่ออะไรชื่อยุธอ่ะเขารู้อยู่แล้วแต่เขาจะอ้างว่าเขาไม่รู้เรื่องเนื่องจากว่าไอ้ต้นเป็นคนจัดการเองเขาไม่รู้ จริเขาเป็นคนสั่งการเพราะว่าน้ำมันรถเนี่ยนะครับเป็นคนสนิทของรองธิบดีสมาสามิตรนะครับ4,000มนลิตรเนี่ยนะครับ